ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอช่างแมวครับ ก็ตอนนี้ช่างแมวก็ออกรถ MITSUBISHI TRITON ตัวใหม่ครับ ป้ายแดง ตอนนี้ก็ได้ป้ายใหม่นะฮะจากที่ขอป้ายอยู่ตั้งนานเหมือนกันนะครับ อืมจาก นี่นะครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนป้ายนะครับ เป็นป้ายใหม่นะครับ จากสอสะ ขีดแปดหกเจ็ดศูนย์นะครับกทม ไททันก็โอเคนะครับไม่ค่อยได้ล้างเท่าไหร่ ตัวเตี้ยนะครับ ตามงบนะครับ โอเค ก็ผ่อนนะครับ ช่างแมวก็เป็นราชาเงินผ่อนนะครับ ราชาเงินผ่อน ก็ได้ป้ายใหม่แล้วนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ สองทอผู้เท่า จอจุฬาเก้า เก้าสองหนึ่งเก้านะครับ แล้วก็จะมี ป้ายเสียภาษีใหม่ด้วยนะครับ นี่นะ พรบนะครับ ติดมาด้วย แล้วก็ เอ่อแล้วก็ ป้าย เสียภาษีนะครับทะเบียนทะเบียนรถทะเบียนรถ ก็เสียภาษี โอเค มาก็เตรียมตั้งนะครับ ก็ผ่อนนะครับผ่อนไม่ ไม่มีกำลังที่จะซื้อสดเหมือนเขานะครับ ซึ่งมาก็ราชาเงินผ่อนเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำงาน บ้านเช่าข้าวซื้อนะครับ เหมือนทุกๆท่านนะครับ อ่ะตอนนี้ก็จะมีป้ายมาสองแผ่นพรบหนึ่งแผ่นนะครับเขาแกะแป๊บนึง อ่าโอเคครับแกะมาก็มีพรบนะครับ บางที รถรุ่นใหม่ๆจะสั่งอารมณ์อะไรดูรหัสเครื่องตรงนี้ได้นะครับ ตัวรหัสตัวถังเลยเนี่ย ตรงนี้ของ รถนะครับ หลายยี่ห้อเดี๋ยวนี้ดูต้องดูรหัสนะครับเวลาจะซื้อ อะไรอะไรต่างๆแม้แต่ไฟเลี้ยวไฟอะไรต่างๆนะครับ เกียร์เกอร์อะไรต่างๆนะดูตรงรหัสเครื่อง รหัสไอ้ตัวถังหรืออะไรเนี่ยนะครับ โอเค ก็ไม่มากอะไรมากครับก็ สี่แฉกครับ หมุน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 ออกนะครับ อืมเปลี่ยนด้านหน้าก่อนแล้วกัน ก็เผื่อจะเฮงนะครับป้ายใหม่ นำโชคหรือเปล่านะครับ อืมนี่ซื้อลอตเตอรี่เลย อืม อืม เกียร์ปล่อยเล็กๆสี่ตัวนะครับ ก็ไขควงก็เป็นหัวเล็กนะครับสี่แฉกหัวเล็ก อืม โอเคเข้าไปต้องเอาไปคืนเขา ป้ายแดงต้องไปคืน ที่ร้านนะครับ แล้วก็สมุด การใช้ด้วย อืมแต่กรอบนี้พอดีร่วมนะ โอเคปรับให้ตรงนะครับแล้วก็กดเข้าไป อืม กรอบเข้าล็อกก็จะสามารถขันได้นะครับ โอเคขอขันนิดนึงมือเดียวไม่สะดวกนะครับ อืม ไททันตัวใหม่นะครับ อ่าโอเคครับยึดเสร็จก็จะมีนี่ป้ายขนส่งก็จะมีนี่ขอสอนี่ครับ อืมป้ายบรรทุกนะครับแมว โอเคหน้าเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวไป ด้านหลัง อ่าโอเคต่อไปมาด้านหลังนะครับอืม โอเค Mitsubishi มอเตอร์นะครับ รถทำงานนะครับ โอเค โอเคเป็นหลังก็เหมือนกันนะครับขัน เกียร์ปล่อยเหมือนกัน โอเคขอใส่แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่สะดวกเลย นะโอเคครับนี่ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนใหม่ Mitsubishi Triton ตัวเตี้ยหน้าใหม่ ก็ราคาก็ผ่อนก็ หลักหกแสนแล้วครับ ผ่อนไปเรื่อยนะครับ ไปก็ อ้าวพรบ อ่าพรบเขาไม่ได้แถมไอ้นี่มาให้นะครับ กาวแปะมาให้อ่ะ ต้องแปะชั่วคราวไปก่อนแล้วมั้ง ต้องแปะตรงนี้ไปก่อนนะครับ ขับรถเดินทาง ส่วนอ่าไอ้นี่ต้องไปถ่ายเอกสารเก็บไว้นะครับ สำเนาอ่าสำเนารถเนี่ย ต้องไปถ่าย นี่ก็เก็บไว้ในรถก่อนนะครับ เนี่ยต้องเอาคู่มือเดิมไปคืนเขาด้วยนะโอเคต้องเอานี้ไปคืนนะครับคืนที่ อ่า ร้านศูนย์มิตซูนะฮะที่กทมร้านที่ซื้อมานี่เองนะครับ โอเค นี่คู่มือการใช้รถ แล้วก็เซลล์นะครับเซลล์ ต่อเซลล์ ส่วนที่ช่างแมวซื้อนะครับ โอเค ตัวนี้ต้องเก็บไว้ให้ดีตอนนี้ต้องถ่ายเอกสารเอาไว้ต่อพรบนะครับต่างๆ อ่ะตัวไหนพรบอืม อ่ะตอนนี้ต้องแปะไว้ก่อน โอเคนี่ก็แปะชั่วคราวไปก่อนนะครับอืม โอเค อ่ะโอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับกับ การเปลี่ยนป้ายทะเบียนใหม่ของรถช่างแมวนะครับก็ ก็ผ่อนนะครับ <laughs> ไม่ซื้อสดอะไรราชาเงินผ่อน ทำงานหาเช้ากินค่ำนะครับช่วงนี้ก็ นั่นหน่อยที่อยู่นี่ยังทำงานอะไรได้ก็คือตอนนี้ก็ ต้องขอบคุณทางธนาคารนะครับตอนนี้ที่ผ่อนอยู่ก็ กรุงศรีนะครับที่มี ทำคลิปก่อนหน้านี้ก็สรุปแล้ว เรื่องผ่านแล้วนะครับ โอเค ยื่นไป สามถึงสี่ รอบนะครับกรุงศรีก็ผ่าน ก็ตัวป้ายแดงมิตซูเนี่ยครับก็ ก่อนตอนซื้อก็มีทำประกันไว้นะครับ เกี่ยวกับโควิดไอ้เนี่ยมีปัญหา เขาก็เห็น ส่งข้อความหรือโทรมาบอกว่า ตัวมิตซูนี่นะครับป้ายแดงเนี่ยให้ ให้พักชำระหนี้ได้สิบสองเดือนนะครับสิบสองเดือน แล้วก็ส่วน จักรยานยนต์นะครับ จักรยานยนต์นี่ก็ให้สี่เดือนถึงห้าเดือนห้าเดือนไอ้สี่ถึงห้าเดือนนะครับ ตัว Yamaha เอ็ม ที นี่นะครับ เอ็ม ที หนึ่งห้าเนี่ยของเจ้าแมว ก็ผ่อนนะครับตัวนี้ก็ผ่อน ตัวนี้ก็ เอ่อเดือนละ สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน บาทราชาเงินผ่อนหาเช้ากินค่ำเหมือนกันบ้านก็เช่าอยู่นะครับกทมก็เช่านะครับ ตัว มิตซูก็เดือนละ แปดพันห้าร้อย นะครับผ่อน ผ่อนก็ทำงานก็พยายามทำงานไม่หยุดนะครับไม่มีอะไรมากขยันเข้าไว้นะครับ เรา พ่อแม่ไม่ได้ให้อะไรมาเราต้องขยันหาเองนะครับ อยากได้ก็ทำงานเก็บตังค์ ผ่อนเอานะครับเพราะเราไม่มีเงินสด ถ้ามีเงินสดก็คงจะ ก็ก็ต้องเก็บนานไม่ได้ไม่ได้ใช้รถอันนี้เราใช้ไปด้วยแล้วก็ผ่อนไปด้วย ก็ มีประโยชน์นะครับช่างแมวก็ เป็น บ้านก็เช่านะกทมแล้วก็ข้าวก็ซื้อเหมือนกันกับทุกท่านแต่ก็งานก็ขยันทำงานทุกๆวันอ่าก็ ถ้าเหนื่อยบางไหนวันไหนเหนื่อยมากก็หยุดเหมือนกันนะครับ โอเคครับยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ อ่าในการที่จะมาทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสวัสดีครับสู้ๆครับสู้ๆกันต่อไปครับช่างแมวก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ต้องดิ้นรนแล้วก็ผ่อนนะครับผ่อนทุกอย่างนะครับเราอยากได้อะไรก็เก็บตังค์สะสมดาวแล้วก็ผ่อนนะครับ ก็ มันอยู่ที่เราอะครับ เรา ต้องสร้างตัวเอง พ่อกับแม่ท่านก็ให้มา แค่นั้นเราก็หาวิชาชีพแล้วก็หางานทำแล้วก็ผ่อนเอารถนะครับ อยากได้ เอ่อราคาที่ไม่ต้องเกินตัวมากนะครับ ก็เอาโอกาสที่เราผ่อนไหว แต่ช่วงนี้โควิดก็ก็ก็ต้องทำใจก็ต้องยื่นเรื่องนะครับช่วงมาก็มียื่นไปกรุงศรีนี่ยื่นไปสี่รอบได้นะครับกว่าจะผ่านนะครับ อ่าส่วนเกียรตินาคินก็ยื่นครั้งเดียวนะครับ ก็ก็ก็เขาคง ดูว่าเราหลอกเขาปะหลอกเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็ผ่านแล้วนะครับ แล้วก็พักชำระหนี้อยู่นะครับตัวนี้ ก็เลยทำอะไรที่ต่างจังหวัดได้บ้างนะช่วงนี้ ไม่งั้นก็ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ต้องรีบกลับ